อะไรจะพูด่นมจะพูดไหมคะได้ครับอนุญาตครับอนุญาตครับจะพาเอารลไปมอนญาตครับระวังข้างหน้าเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเดียวไปที บอกเขาไป่แล <deal> ้วว่อกไเอกี้นีวิ่งแิ่งแววิดนหเิมีด้านเดียวเจาทีวิ่งทีออ้านหลังเย อย่างนี้ได้ไหมรงถ่ายได้ไหมีอะไรจะพูดาขนี่อะไรจะพูดไหมคะขอนุญาตครับขออนุญาตครับกระเปเอาแล้วไหมขออนุญาตครับ